ยังไม่ได้เห็นเลยแต่ทีมงานบอกว่าเป็นเด็กแนว
อ่าอยากรู้แล้วไหมคะว่าแขกรับเชิญของเราเป็นใครนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
แขกรับเชิญในสัปดาห์นี้เป็นหนุ่มเซอร์มาเท่ที่ใครๆก็รู้จักเขาในนามโย่งอาร์มแชร์นักร้องของวงอาร์มแชร์วงดนตรีแนวพ็อปกับบทเพลงสุดโรแมนติกที่หลายๆคนคุ้นหูว่าแต่หนุ่มโย่งจะได้รับภารกิจอะไรจากรายการคิดเปลี่ยนโลกต้องติดตามชมกันครับ ภารกิจคิดเปลี่ยนโลกของโย่งก็คือต้องทำให้คุณแม่มีความสุขตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สบาย
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญของเราค่ะ คุณโย่งอาร์มแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห
มีความผูกพันกับคุณแม่ขนาดไหนครับ
เดี๋ยว
ถ้านับพ่อกับแม่ก็คงผูกพันกับแม่มากกว่าเพราะว่าคุณพ่อทำงานต่างจังหวัดครับ
ถามพี่โย่งนิดนึงค่ะ
ครับ
มีเรื่องราวอะไรที่ประทับใจเกี่ยวกับคุณแม่และเป็นเรื่องราวที่แบบฝังใจมากไหมคะ
คือเคยมีครั้งหนึ่งนะฮะคือคุณแม่เป็นคุณครูแล้วก็ผมเรียนกับคุณแม่ตั้งแต่เด็กด้วยความที่บ้านอยู่ใกล้ก็เลยขี่จักรยานกลับบ้านอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งรู้สึกว่าขาจะเข้าไปติดในซี่ลูกกรง
ค่ะ ค่ะคุณโย่ง
ซี่ล้อใช่ขาผมครับซี่จักรยานอะไรเงี้ยแล้วก็พอดีรถมันคว่ำครับรถมันล้มแล้วผมก็สลบไปตั้งแต่เด็กรู้สึกตัวอีกทีก็อยู่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยครับซึ่งจำได้ว่าระยะทางตรงนั้นกับโรงพยาบาลมันไกลมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คุณแม่ก็อุ้มมาครับคือคุณแม่คงคงหนักมากอะไรเงี้ย
ตกใจอะถือว่าท่านตกใจลูกชายเนาะ
ใช่ใช่ครับ
วันที่คุณได้รับภารกิจของเราเป็นยังไงครับรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีฮะเพราะว่าตั้งแต่ทำงานมาตั้งแต่เรียนก็ไม่ค่อยได้มีเวลาให้คุณแม่มากเท่าไหร่
ลองไปดูกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมว่าผู้ชายแมนๆเท่ๆแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
เวลาเขาอยู่กับคุณแม่ก็จะน่ารักขนาดไหนกับภารกิจของเราให้คุณโย่งไปอยู่กับคุณแม่
ครับผม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ค่ะ
โย่งอาร์มแชร์กับภารกิจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อคุณแม่
วันนี้แม่มาครับก็เลยตื่นก่อนเวลาเยอะพอสมควรนะครับปกติยังนอนฝันหวานเลย โอเคได้เวลาแล้วขอเตรียมตัวรับแม่ก่อนนะครับ
ดูกุ๊กกิ๊กอะดูแบบใส่ผ้ากันเปื้อน
ตื่นมาเตรียมตัวต้อนรับคุณแม่แต่เช้าใส่ผ้ากันเปื้อนแบบนี้จะทำอะไรให้คุณแม่ทานเนาะ
คอยเธอบ้างสักวัน
ขณะที่หนุ่มโย่งกำลังเตรียมอาหารเช้าให้คุณแม่ทีมงานก็ไปรับคุณแม่เพื่อมาหาโย่งที่คอนโดกันครับ
เมื่อให้น้ำหนักกับสิ่งไหน ก็ให้ความรู้สึก
วันนี้เราจะทำอาหารเช้าสูตร ที่คุณแม่ผมชอบทานทุกเช้านะครับ ก็ปกติ จะเป็นหน้าที่ของคุณพ่อที่ทำครับแต่วันนี้ผมขอแล้วกัน จะมีโยเกิร์ตนะฮะ ตวงนิดนึง จริงๆต้องมีนมอีกกระป๋องนึงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยใส่ตอนที่แม่มาแล้วกัน
ทำอะไรให้ทานคะในมื้อแรก
แช่ตู้เย็นก่อน โยเกิร์ตนะครับ เรียบร้อยครับ
คุณแม่มาเต็มเหมือนกันนะ
คุณแม่ คุณแม่
คุณแม่มาเต็มนะบอกตรง
เปรี้ยว คุณแม่เปรี้ยวมาก
มาดูลูกชายสิครับ
แม่จ๋า
คุณแม่รู้
วันนี้เธออาจจะร้อง
และแล้วก็ถึงเวลาที่แม่ลูกจะได้พบกัน วันนี้คิดเปลี่ยนโลกมีเรื่องราวน่ารักน่ารักให้ได้ชมกันอย่างแน่นอนครับ
กับสวนที่ใจ คล้ายน้ำตา
ปกติคนเราเวลาจะดูตาแมวต้องเชอนะ
อ่ะแม่สวัสดี เจอกัน
คนนี้
แม่แม่แม่ แม่อีกอืม อ่ะ กินอะไรมายังแม่โยเกิร์ตโยเกิร์ตอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
สูตรใครเนี่ย สูตรใคร
สูตร สูตรป๊าป๊า
สูตรป๊าป๊า กินทุกวันนะ
โอเคแม่เดี๋ยวแม่กินเสร็จเดี๋ยวพาไปเที่ยวข้างนอกวันนี้ อ่ายังไม่บอกตอนนี้เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ อร่อยไหม
น้ำผึ้งน้อยไปหน่อย
อ๋อน้ำผึ้งน้อย ฮัลโหล จริงเหรอต้องเห็นบอกเลย ต้องบอกเมื่อกี้ใครจะไปทัก เอางี้นะ งั้นเดี๋ยวเลื่อนเป็นพรุ่งนี้แล้วกันวันนี้เดี๋ยวขออยู่กับแม่วันหนึ่ง
โอ้คุณแม่ยิ้มเลยอ่ะ
นะโอเค โอเค
ยอมเลื่อนนัดเพื่ออยู่กับคุณแม่ทั้งวัน แค่นี้ก็เรียกรอยยิ้มจากคุณแม่ได้แล้วนะเนี่ย
อ่ายังไม่บอกบอกเขาไม่เซอร์ไพรส์ ที่รักข้างล่าง อ่ะไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
คุณโย่งอะครับเนี่ยมีโอกาสได้ เริ่มทำอาหารเช้าให้คุณแม่ทานนี่เริ่มเผาไปเที่ยวด้วยนะ
ใช่ครับก็จริงๆตอนแรกๆเนี่ยต้องยอมรับว่า
อืม
ไม่ค่อยได้แสดงความรักกับคุณแม่
อือหือ
ให้คนอื่นเห็นมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เขินเหมือนกันตอนแรกที่ที่ที่ได้รับภารกิจอะไรเงี้ยครับแต่พอเริ่ม
ค่ะ มันต้องมีอารมณ์เขินนิดๆเนาะ
เริ่มมาปุ๊บก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็นานๆได้ทำทีอะไรเงี้ยแม่ก็คงรู้สึกดี
ค่ะ
จริงๆแล้วขอเสริมนิดนึงขอเสริมคุณโย่งนิดนึง
ครับ
ค่ะ
หลายๆคนวัยรุ่นณสมัยนี้ส่วนมากเป็นอย่างนี้
ใช่
ไม่กล้าที่จะข้ามเส้นบางๆที่ที่เราเป็นคนกั้นเองแหละ
ค่ะ
เราเป็นคนกั้นเองว่าเราโตแล้วอ่ะ
อืม
กอดแม่เราอายคนอื่นอายเพื่อนเพื่อนล้อว่ะ
อืม
แบบบอกรักแม่เฮ้ยเชยไปปะวะ
อืม
แบบเดี๋ยวเพื่อนล้อว่ารักแม่อะไม่เอาเราเพื่อนรู้ว่าเราเป็นลูกแง่แน่เลย
อืม อืม
เราไปสร้างเหตุผลต่างๆนานาเพื่อมาปกป้อง
อืม ค่ะ
ตัวเองเพราะฉะนั้นนิดเดียวครับแค่
ค่ะ
กล้าที่จะก้าวข้ามเส้นนี้บางๆไปอะ
ภารกิจในวันนี้ของเรานะครับคุณผู้ชมเราจะไม่ถามคุณโย่งหรอกว่าคุณจะปฏิบัติภารกิจของเราได้สำเร็จหรือเปล่าหรือว่าคุณรู้สึกท้อใจไหมเพราะผมเชื่อว่าทุกๆคนที่ดูรายการของเราอยู่นะฮะน่าจะเก็บไปเป็นข้อคิดได้แล้วก็อยากจะทำตามมากกว่าที่จะลุ้นภารกิจนี้
ค่ะ อือหือ
ฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เพื่อที่จะกลับมามาดูต่อว่าคุณโย่งจะพาคุณแม่ไปเที่ยวไหนแล้วก็จะมีความรักอะไรที่เกิดขึ้นมาบ้างแต่ตอนนี้เรามีเรื่องราวดีๆนะครับที่เกี่ยวกับโลกของเราเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมของเราเอามาฝากคุณผู้ชมด้วยสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมานะครับ